ไม่มีลิงก์ให้กดเลยครับ สนใจผ่อนติดต่อทางไหนได้บ้าง ติดต่อช่องทางตามนี้ได้เลย ช่องทางที่ หนึ่ง แอปสีเขียว ในกรณีที่มีลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลย แต่ถ้าไม่มีเข้าไปที่แอปสีเขียวกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์แอดแซลมอนโฟนค่ะ เพื่อนในไลน์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนคน ช่องทางที่ สอง แอปสีฟ้า ถ้าใครไม่เล่นแอปสีเขียวเล่นแต่แอปสีฟ้าก็ทักมาทางเพจได้เลยค่ะ พี่ไข่หวานขอย้ำนะคะว่าเพจสีฟ้าจะมีแค่เพจเดียวระวังเพจปลอมนะ เพราะว่าแอปสีฟ้าเนี่ยคือเพจปลอมเยอะมากทุกคน ผู้ติดตามเพจจริงนะคะ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น คนแล้วนะ ช่องทางที่ สาม แอปสีรุ้งค่ะ สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกัน ผู้ติดตามจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน คนนะคะ ช่องทางที่ สี่ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ตอนนี้ร้าน Salmon Phone นะคะ มีเบอร์สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ภายในได้แล้ว หากโทรไปแล้วเจ้าหน้าที่ไม่รับไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะ สรุปช่องทางการติดต่อของร้าน Salmon Phone มี สี่ ช่องทางค่ะ แอปเขียว แอปฟ้า แอปสายรุ้งและเบอร์โทร สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยค่ะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone